สีจิ้นผิงเคยเตือนว้าแดงเมื่อ 9 เดือนที่ผ่านมา ว่าอย่ายุ่งกับกองทัพไทย ถ้าไม่อยากให้กองทัพหลอมละลาย สืบเนื่องมาจากทัพว้าแดงได้ตั้งฐานลุกล้ำในเขตแผ่นดินไทย ไทยได้เตือนไปให้ออกจากพื้นที่ประเทศไทยเมื่อเดือนตุลาคม 2567 ให้เวลาถอนฐานออกไปในเดือนธันวาคม 2567 สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง 108 CHANNEL มาติดตามข่าวคราวของทัพว้าแดง ที่ตั้งฐานทัพรุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของไทย และผมได้ทำคลิป ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ได้เตือนไปยังทัพของว้าแดง ให้ย้ายออกจากอาณาเขตประเทศไทย และอย่ายุ่งกับกองทัพไทย ถ้าไม่อยากให้กองทัพว้าแดงสูญเสียหนัก เนื่องจากกองทัพไทยมีสมรรถนะในการสู้รบทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์สูงมาก จีนรู้ดี เนื่องจากมีนักวิจัยของจีนและประเทศอิสราเอล ได้ร่วมพัฒนาอาวุธกับนักวิจัยของประเทศไทย จึงรู้สมรรถนะและขีดความสามารถของกองทัพไทยได้เป็นอย่างดี ผมได้ทำคลิปแล้วก็มี FC ได้โพสต์สงสัย ว่าเป็นเรื่องที่จริงไหม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของประเทศจีน จะมาสนใจอะไรประเทศเล็กๆ อย่างไทย จีนสนับสนุนทั้งพม่าและชนกลุ่มน้อย เขาไม่อยากให้การลงทุนสูญเปล่า และงานสำคัญของคนเป็นผู้นำประเทศก็คือ การประเมินสมรรถนะขีดความสามารถทั้งทางการทหารและเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ บนโลกใบนี้ โดยเฉพาะประเทศในอาเซียนที่จีนเข้ามาลงทุน นอกจากเรื่องการลงทุนทางด้านเศรษฐกิจแล้ว จีนยังคำนึงถึงความมั่นคงของประเทศจีน และพยายามสร้างพันธมิตรกับประเทศในอาเซียน ในเอเชีย เป็นการสร้างพันธมิตรและแนวร่วม เพราะจีนรู้ดี ว่าทั้งยุโรปและตะวันตก ต้องการทำลายศักยภาพของจีน โดยความพยายามที่จะมาตั้งฐานทัพในประเทศเอเชียหรืออาเซียน ดังนั้นจีนจึงพยายามลงทุนและเข้ามามีส่วนทางการทหาร หรือขอตั้งฐานทัพในประเทศต่างๆ ในอาเซียน ที่จะชัดเจนมากคือประเทศกัมพูชา การลงทุนทั้งท่าเรือเรียม ซึ่งจะใช้เป็นฐานทัพเรือในอนาคต และสนามบินเตโช ซึ่งจะใช้เป็นฐานทัพอากาศ ในยามที่ต้องสู้ศึกสงครามกับยุโรปและตะวันตก หลายคนอาจจะสงสัยว่าสีจิ้นผิงจะมาสนใจประเทศไทยทำไม เป็นความเข้าใจผิดครับท่านผู้ชม โดยสมรรถนะและขีดความสามารถของประเทศไทยนั้น ถึงเราจะเป็นประเทศเล็ก แต่เราก็เก่งพอตัวทั้งทางด้านเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานของประเทศ และกำลังทางการทหาร ผู้นำของประเทศใดก็ตาม ที่ไม่ใส่ใจ ไม่หาข้อมูลสมรรถนะขีดความสามารถของกองทัพประเทศต่างๆ นั้น เป็นความผิดพลาดอย่างสูงยิ่ง มีทั้งสายลับหน่วยข่าวกรอง ส่งข้อมูลให้กับผู้นำประเทศ เผลอๆเขารู้จักประเทศไทย ขีดความสามารถของกองทัพ มีข้อมูลประเทศไทยมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำไป จากข่าวคราวการติดตามความเคลื่อนไหวของทัพว้าแดง ทางกองทัพแจ้งว่าว้าแดงได้เคลื่อนย้ายฐานทัพออกไปจากเขตประเทศไทยแล้ว ในส่วนของทหารไทยได้ปะทะกับทัพว้าแดงตามเขตชายแดนเรื่อยๆ และสร้างความสูญเสียให้กับว้าแดงไม่น้อย เนื่องจากว่าว้าแดงส่วนหนึ่งได้ขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทย ปะทะกันอันเนื่องจากว่าไทยต้องปราบปรามการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทย การปะทะตั้งแต่ละครั้งว้าแดงสูญเสียไม่ใช่น้อย และมีแหล่งข่าวได้แจ้งว่าจีนได้ยึดทรัพย์ของว้าแดง 4,500 ล้าน และตอนนี้จีนไม่ให้การสนับสนุนเงินทุนแก่ว้าแดงแล้ว แต่หันมาสนับสนุนทางการเงินให้กับกองทัพเมียนมา เนื่องจากว่าจีนลงทุนกับพม่าเยอะมาก โดยเฉพาะการสร้างท่าเรือ ทั้งท่าเรือทวาย ท่าเรือเจ้าผิว จีนหวังสร้างเส้นทางจากจีนไปสู่พม่าและลงทะเลอันดามัน รวมทั้งในอนาคตจีนอาจจะใช้พม่าเป็นที่ตั้งฐานทัพ ทั้งทัพเรือทัพอากาศ เพื่อต่อสู้กับยุโรปและตะวันตก โดยสรุปแล้วจีนพยายามเข้าไปลงทุนและมีผลประโยชน์กับทุกๆประเทศ อย่างน้อยที่สุดจีนได้ประโยชน์ทางการค้า การระบายสินค้าจากจีน ซึ่งสามารถผลิตในต้นทุนที่ต่ำ ขายราคาถูก ผลประโยชน์ต่อมาก็คือความร่วมมือด้านความมั่นคงการตั้งฐานทัพต่างๆ เพื่อต่อสู้กับยุโรปและตะวันตก ความร่วมมือของจีน ทั้งเอเชียตะวันออกกลาง แอฟริกา อเมริกาใต้และยุโรป ทั้งทางด้านการค้าและทางการทหาร ขณะนี้จีนกำลังซ้อมรบกับกองทัพอากาศไทยและออสเตรเลีย ที่สนามบินอุดร ลึกๆแล้วจีนก็อยากขายเครื่องบินรบให้ไทย โดยเฉพาะเครื่องบินรบรุ่น J-10CE โดยไทยนำเครื่องบินไป 2 รุ่นคือกริเพนและอัลฟาเจ็ตรวมมาประมาณ 10 ลำ แต่จีนขนเครื่องบินมาเยอะมากและหลายรุ่นด้วย ส่วนหนึ่งก็เป็นการฝึกซ้อมยุทธธีทางอากาศ ร่วมกับกองทัพไทย ซึ่งไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามีสมรรถนะและขีดความสามารถด้านกองทัพอากาศสูง ไทยใช้เครื่องบินกริเพนเข้าไปสกัดกั้นแนวหลังของกัมพูชา เป็นปฏิบัติการที่โด่งดังไปทั่วโลก จนกระทั่งทำให้กริเพนของสวีเดน ขายดิบขายดีเกือบ 300 ลำ จีนก็อยากให้ไทยนำเครื่องบินของจีนไปใช้บ้าง ดังนั้นท่านผู้ชมครับ การที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงชมกองทัพไทย มันไม่ได้ไกลจากความเป็นจริงเลย กองทัพทุกประเทศจีนเขาต้องประเมินสมรรถนะอยู่แล้ว ว่ากองทัพแต่ละประเทศใครอยู่ในระดับใด ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดความเห็นอย่างไรก็แสดงความรู้สึกแสดงความเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ หากบทวิเคราะห์สังเคราะห์ รวบรวมข้อมูลข่าวสารความเห็นผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมากครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.